ค่ะ สวัสดีค่ะสวนธัญชนกบอนสีนะคะคลิปนี้เรามาพบกัน EP ที่ 21 แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะมีบอนมาแบ่งปันนะคะ แต่มีไม่เยอะนะคะ คลิปนี้ คัดที่สวยๆมาแล้วนะคะ ค่ะ เริ่มต้นก็คือกระถาง 4 นิ้วนะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็จดชื่อจดราคาไว้นะคะ ถ้าโทร 0952436245 นะคะ ถ้าแอดไลน์ 0972764160 นะคะ ค่ะมาดูต้นแรกเลยนะคะ ก็จะมีดารานพรัตน์นะคะ ป้ายสวยแล้วนะคะ ดารานพรัตน์อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ให้กระถางละ 190 บาทนะคะ แม่ค้าลืมบอกค่าส่งเหมา50 บาทนะคะ ทั้งโอนทั้งปลายทางเลยนะคะ ในกระถางนี้ ถางที่2นะคะ ล้นแล้วนะคะ กระถาง4 นิ้ว นี่กระถางที่3นะคะ นี่กระถางที่4นะคะ นี่กระถางที่5นะคะ 190 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาก็50 บาทนะคะ ส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ส่วนต้นนี้ น้ำมังนน น้ำมังนนป้ายสวยเลยนะคะ70 บาทค่ะ ต้นนี้ก็น้ำมังนนนะคะ น้ำมังนนต้นที่2นะคะ70 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้ มณีมรกตโตแล้วนะคะ มณีมรกตนี่ ให้80 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้สาวนครชัยศรีป้ายสวยนะคะ สาวนครชัยศรี80 บาทค่ะ นี่ต้นนี้ก็สวยนะคะ สาวนครชัยศรี80 บาทนะคะ ต่อมา ต้นนี้ก่อนเลยนางรากสดเทวี รากสดเทวีก็80 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เจ้าสาวป้ายสวยแล้วนะคะ เจ้าสาว ต้นละ100 บาทค่ะ เทพอักษราต้นนี้ ป้ายสวยนะคะ80 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้ โตกว่านะคะต้นนี้ก็100 บาทค่ะเทพอักษรา ต้นนี้ก็100 บาทค่ะป้ายเหลืองสวยด้วยนะคะ ป้ายเหลืองป้ายขาวสวยแล้วนะคะโตแล้วนะคะ นี่100นะคะ ส่วนต้นนี้เทพดารา เทพดารานี่ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะให้50 บาทค่ะ ต่อมา เทพโสธรเทพโสธรก็ฟอร์มสวยนะคะ50 บาทค่ะ เทพโสธรมี2กระถางนะคะ ส่วนต้นนี้ชายชน ชายชนต้นเล็ก60 บาทนะคะ มี2กระถางนะคะชายชนต้นเล็ก ต้นโตหน่อยนี่ ต้นโตหน่อยนี่80 บาทนะคะชายชน โตมากนะคะอันเนี้ย80 บาทมี2ต้นนะคะชายชน ป้ายสวยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เทพอักษราสวยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ